สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ในช่อง TOONTH นะครับผม วันนี้ไปเห็นสามคลิปนี้มา
ไม่อยู่ป๊าป๊าไม่อยู่ไปดูแค่เพลงคิดถึงป๊าป๊ายังเลย ไม่อยู่ป๊าป๊าไม่อยู่ไปดูแค่เพลงคิดถึงป๊าป๊ายังเลย ดูดูไม่อยู่ป๊าป๊าไม่อยู่ไปดูแค่เพลงคิดถึงป๊าป๊ายังเลย
เราจะไปลองกันนะครับในฟรีสไตล์ ไปกันเลย อย่างแรกก็ต้องหาคนตีหัวให้นะครับผม เราก็พิมพ์ไปว่าตีหัวให้หน่อยนะ ได้ผลนะครับ เสร็จแล้วก็ let's go มาลองกัน 3 2 1
ไม่อยู่ป๊าป๊าไม่อยู่ไปดูแค่เพลงคิดถึงป๊าป๊ายังเลย คิดถึงป๊ายังเลย ไม่อยู่ป๊าป๊าไม่อยู่ไปดูแค่เพลงคิดถึงป๊าป๊ายังเลย ไม่อยู่ป๊าป๊าไม่อยู่ไปดูแค่เพลงคิดถึงป๊าป๊ายังเลย
สามฉลามจอมน่ารัก แม่ไม่อยู่ป๊าป๊าไม่อยู่